มันเริ่มแบบมีจักรจี้ครับ เมื่อสักครู่ที่โดนขาโอ้ล้มอีกแล้วครับ ขาเอ้านอนยาวเลยครับ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เทปนี้ครับจะพาไปชมผลงานของนักชกไทย นั่นก็คือกล้าขุนศึกชุมแพทัวร์ที่ไฟนี้ครับวัดของแข็งอย่างวงน้อย นักชกเขมรที่มีกระดูกมวยชกมาแล้ว สองร้อย ไฟ ติดตามรับชมครับ เอากระดูกมวยมาขู่แบบนี้มวยไทยจะไหวหรือเปล่า และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับ ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตาม กดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ ในช่องยังมีคู่มวยมันๆเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับ จัดขึ้นเมื่อวันที่ สาม มกราคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ หรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเราครับกล้าขุนศึกชุมแพทัวร์เจอกับซุปเปอร์สตาร์เจ้าถิ่นครับ วงน้อยจากกัมพูชา ชกในพิกัด เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมกำหนด สาม ยกครับ วันนี้มีขึ้นที่เขมรนะครับที่กัมพูชาดูกราฟิกครับนี่ครับแม่นักชกกัมพูชาชกมา สองร้อยสิบเจ็ด ไฟท์ เรียกว่าโอ้โหนักมวย สองร้อย ไฟท์นี่ไม่ธรรมดานะ โอ้ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ชกระดับ สองร้อย ไฟท์ในขณะที่นักชกไทยก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไฟท์ก็ถือว่าแม่เรียกว่าไม่น้อยหน้านะเออ ยกแรกเริ่มต้นขึ้นครับนักชกไทยเรามุมน้ำเงินครับกล้าสูงกล้าขุนศึกชุมแพทัวร์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับส่วนสูงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี วงน้อยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเท่ากันนะครับส่วนสูงอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ ขยับโยกเดินเข้าหาครับวงน้อย ครับมาโอ้โหจังหวะนี้ครับสับศอก ต้องบอกว่าวงน้อยนี่ชกในกัมพูชานี่ถือว่าเป็นแหมมีมีระดับเลยนะชกมีระดับในนะเออในขณะที่นักชกไทยครับกล้าขุนศึกถ้าใครเป็นแฟนแม็กมวยไทยทางช่องแปดน่าจะเคยชมผลงานมาบ้างครับอ่ะ เมื่อสักครู่ครับต่อยหนึ่งสองโยนเข่าครับอ่าทางด้านนักชกไทยกล้าขุนศึกสวนด้วยการต่อยตัดลำตัว อุ้ยนี่ครับทิ้งขวาทั้งไหล่มั้งครับอัดคืนด้วยขวาเหมือนกันครับอ่าคุณหมัดมาผมแข้ง อ่า เรียกว่าจ่ายมานี่ทอนคืนทุกดอก ของของมาไม่มีจังหวะตีครับกรรมการแยกซะก่อนครับ อ่ะลุยกันต่อครับอ่าจังหวะนี้ครับทิ้งขวาเต็มเต็มไหล่เหมือนกันครับอ่ะเกี่ยวล้มครับโอ้ย ดอกนี้นี่เกี่ยวล้มแบบง่ายๆเลยครับก็เป็นทักษะของมวยฝีมือเรียกว่าฝีมือระดับสูงเลยนะเกี่ยวล้มง่ายๆอย่างเงี้ยเออ ไม่ใช่ ไม่ใช่มวยฝีมือจัดนี่ทำไม่ได้นะดอกนี้ เข้าสู่เกมกันใหม่ครับจังหวะนี้ครับ หวดขวาไปหนึ่งทีครับขวาคืนครับแม่คอมเมนเตะครับอุ้ยฟันครับแม่ ฟันนี่กายโดนนี่มันมันต้องได้เลือดเอาฟันอีกทีครับโอ้โหวงน้อย เล่นของมีคมครับเล่นของมีคม กาจะจามให้ กล้าขุนศึกนี่มีแผลกลับบ้านเลย คืนด้วยแข้งขวาไปหนึ่งทีครับนี่ครับเกี่ยวล้มอีกแล้วครับโอ้เถนกวาดดานดอกนี้ครับโอ้โห ลอยทั้งตัวขาชี้ฟ้าครับสวยงามครับเมื่อสักครู่ ล้มไปสองทีนะครับสำหรับนักชกกัมพูชามาดูเหลี่ยมนี้นี่เหมือนกับว่าวงน้อยจะใหญ่กว่าด้วยนะ ชักจ้องนะครับไม่เดินแล้วครับ แต่โอ้ยฟันศอกครับเน้นเน้นเน้นนี่ครับเน้นลูกคมลูกหนักนะครับเน้นศอกเนี่ยครับ แต่ว่าทีเดียวนี่ปิดเกมเสือโอ้ยดอกนี้ครับ <laughs> ก้มหลบครับโอ้โหแสบจริงๆวงน้อยถือว่าใช้ได้ครับสมกับที่พอมีกระดูกสองร้อยไฟครับอ่ะโดนโดนไปทีครับมีสะดุ้ง ชักเดินแล้วครับตอนนี้กล้าขุนศึกแม่เหมือนเหมือนเหมือนได้สัญญาณอะไรบางอย่างครับมันเป็นฝ่ายเริ่มเดินครับแม้ว่าจะเป็นยกแรกนะ เออเหมือนเจ้าตัวนี่เริ่มได้สัญญาณแล้วนะ โดนโดนแล้วมีมีสะดุ้งเหมือนกันนะวงน้อย อ่ะปล่อยให้ทางวงน้อยขยับเดินเข้าหาบ้างครับคืนด้วยแข้งขวาไปหนึ่งทีครับ อ่ะเหลือไม่กี่วิจะหมดยกแล้วนะครับ อาจจะหมดยก ที่หนึ่งนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมา ติดตามความมันกันได้นะครับในยกที่สองครับน่าจะมันกว่าเดิมนะครับ ขยับเดินเข้าหาครับนักชกไทย กล้าขุนศึกอ่ะสวนด้วยหนึ่งสองครับ ยังเดินเข้าหาครับแต่เดินแบบมีทีท่ามีจังหวะมีมาดนะครับแม่ไม่ซีซัวเดินเอาโยนเข่าไปครับแลกกับหมัดของวงน้อย ค่อยๆเบียดไปค่อยๆกดดันไปครับ วงน้อยนี่เน้นหมัดครับเน้นหมัดเน้นศอกครับอ่ะคืนด้วยแม่แข้งขวาดอกนี้ครับ โยกโยกหาจังหวะกระแทกไปกระแทกไป หลังหลังหลังจะติดเชือกแล้วอ่ะคืนด้วยพยายามจะหนีออกจากมุมอับครับอ่ะโดนแข้งขวาไปหนึ่งทีครับ เป็นฝ่ายเดินแล้วครับนักชกไทยของเราครับอ่ะปล่อยให้วงน้อยเดินบ้างครับพยายามยิงหนึ่งสอง ห่างเยอะครับ ขวางขวางแล้วไม่มีจังหวะทำครับ จังหวะนี้ครับโยนแข้งไปครับโยนขวาก็โดนเกี่ยวล้มไปครับโดนเข็นล้มไป ล้มบ่อยครับนักชกเขมร จับไปเอาหูยังล้มง่ายๆครับโอ้ ขา ขาเริ่มจะอ่อนแรงแล้วครับแม่ชักไม่ดีนะครับวงน้อย แม่เริ่มเริ่มจะขาอ่อนแรงเอาเกี่ยวล้มอีกแล้วครับสามทีแล้วครับโอ้โห แม่ลุกขึ้นมาแต่ละทีนี่ทรงเหมือนคนตูดหนักครับเอาต่อยแต่ละตัวอุ้ยอุ้ยดอกนี้ครับทำท่าจะมอบตัวเลยครับโอ้ไม่ดีครับวงน้อยไม่ดีแล้วครับตอนนี้ครับกระดูกสองร้อยไฟเอาแล้วล้มอีกทีครับกระดูกสองร้อยไฟช่วยด้วยครับกระดูกสองร้อยไฟช่วยด้วยโอ้โห ล้มมาเกือบห้าหนแล้วตอนนี้อ้าวเดินเข้าหาครับพยายามจะป้องกันตัวด้วยการต่อยหมัดนะครับวงน้อย ทำแล้วเตะจ่อยางครับแหมเตะจ่อยางก็มีสะดุ้งครับเตะสูงครับ โอ้เตะสูงนี่ดีติดการ์ดครับไม่ติดการ์ดสงสัยหัวจะหลุด ขยับโยก จับในของของก็เด้งตีครับ เด้งอีกทีครับอ่ามองมองกรรมการห้ามกูห้ามกูทีห้ามกูทีโอ้โห ไม่ห้ามนี่สงสัยโดนตียันเช้าครับโอ้โหโชคดีกรรมการห้าม เดินเข้าหาครับนักชกไทยขยับต่อยหนึ่งสอง แม่สภาพไม่ค่อยดีครับวงน้อยโดนแล้วมัน มันเริ่มแบบมีจักรจี้ครับเมื่อสักครู่ที่โดนขาโอ้ล้มอีกแล้วครับ ขาเอ้านอนยาวเลยครับเอาเรียบร้อยครับกระดูกสองร้อยไฟนอนอ้าซ่าเลยครับตอนนี้ โอ้ยอ้าปากเลยครับอ้าซ่าเลยครับตอนนี้สองร้อยไฟ โอ้ยมวยกระดูกสองร้อยไฟเวลานอนมันอ้าซ่าอย่างนี้นี่เองครับโอ้โห เกี่ยวล้มง่ายๆครับล้มเกือบสิบหนครับ ล้มหนสุดท้ายนี่โอ้โหแกหลับตาพริ้มเลยครับ ไม่ลุกขึ้นมาสู้เลยครับวงน้อยครับโอ้โห นี่ครับเกี่ยวล้มครับโอ้โหหลังกระแทกนอนสบายที่นอนโลตัสเลยครับมาที่นอนโลตัสนี่ต้องเข้าเลยนะครับโฆษณาเรียบร้อยครับนักชกไทยของเราครับกล้าขุนศึกชุมแพทัวร์ครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกซุปเปอร์สตาร์ผู้มีกระดูกมวยมาสองร้อยไฟอย่างวงน้อยนักชกกัมพูชาไปในยกที่สองครับ รับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ